มาแล้ว เรื่องเด่นเรื่องเด็ดประจำสัปดาห์
รู้ยัง ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน ประกันอุบัติเหตุ Scan and Go ขายผ่านระบบ e-solution เท่านั้นนะ ถูกต้องตามหลัก Market Conduct พกพาสะดวก ใช้งานง่าย รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue ห้าหกเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า August สองพันยี่สิบห้า
อัปเดต checklist เอกสารประกอบการพิจารณา สินเชื่อแบบมีหลักประกัน เวอร์ชั่น หนึ่งห้าศูนย์แปด สองศูนย์สองห้า มีผล ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดที่ปรับปรุง เพิ่มเติมรายละเอียดใบอนุญาตปลูกสร้าง หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้าง เช่น สำเนาหนังสือสัญญาขายที่ดิน ทดสิบสาม หรือหนังสือสัญญาให้ที่ดิน ทดสิบสี่ รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue ห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบห้า August สองพันยี่สิบห้า
อัปเดตแบบฟอร์ม Memo สำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัย และสินเชื่อบุคคลเวอร์ชัน ศูนย์แปดศูนย์เก้า สองศูนย์สองห้า ตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน 68 เป็นต้นไป
สิ่งที่อัปเดต เพิ่มหัวข้อ หกจุดหนึ่ง สำหรับสินเชื่อบ้านแลกเงิน ไม่ส่งประเมินใหม่ ต้องการใช้ราคาประเมินหลักทรัพย์เดิมที่มีอายุไม่เกิน สาม ปี ปรับลด แอล ที วี ตามเกณฑ์ ยู ดับเบิลยู ซี
ปรับปรุงรายละเอียดหัวข้อภาระหนี้ ขยายความหัวข้อให้ชัดเจน เพิ่มหัวข้อให้ระบุเลือกเพื่อชำระปิดหนี้หลังอนุมัติ และภาระหนี้ที่ปิดแล้ว สำคัญ ต้องใช้ Memo เวอร์ชัน ศูนย์แปดศูนย์เก้า สองศูนย์สองห้า เท่านั้น หากไม่ตรงให้แก้ไขให้ถูกต้อง ระบบ e-solution ให้เลือกอัปโหลดไฟล์ Memo เวอร์ชัน ศูนย์แปดศูนย์เก้า สองศูนย์สองห้า แทนการกรอกข้อมูล พนักงานสินเชื่อต้องใส่ภาระหนี้ให้ครบถ้วน การปิดบัญชีหลังอนุมัติต้องระบุรายละเอียดให้ครบ เพราะมีผลต่อการคำนวณรายได้และเอกสารการตั้งวงเงิน รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue ห้าหกเก้า วันที่ ยี่สิบหก August สองพันยี่สิบห้า
ลูกค้าที่มีสินเชื่อรวมหนี้ข้าราชการยั่งยืน จะไม่สามารถก่อหนี้เพิ่มได้ ระหว่างที่ยังมีวงเงินกับโครงการ ไม่ว่าจะเป็นหนี้กับกรุงไทย หรือสถาบันการเงินอื่น ธนาคารจะติด flag เอ็น ซี บี ที่รายชื่อลูกค้า และจะนำ flag ออกเมื่อลูกค้าปิดบัญชีสินเชื่อรวมหนี้ข้าราชการยั่งยืนเรียบร้อยแล้ว ธนาคารมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าทราบ หากมีลูกค้าเข้ามาสอบถาม พี พี สาขาสามารถยืนยันได้ว่าเป็น เอส เอ็ม เอส จากธนาคารจริง รายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue ห้าเจ็ดสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด August สองพันยี่สิบห้า
อัปเดตขั้นตอนการสมัคร หรือเปลี่ยนแปลงบริการ Krungthai Business สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดา ประเภทบัญชี บัญชีเดียว ต้องเป็นชื่อเจ้าของบัญชีคนเดียว บัญชีร่วม ต้องเป็นชื่อเจ้าของบัญชีร่วม หรือกลุ่มบุคคลที่ตรงกัน ประเภทผู้ใช้งาน ลูกค้าบัญชีเดียว กำหนดบทบาทได้ สอง รูปแบบ แบบ Single User ทำรายการคนเดียว โดยต้องเป็นเจ้าของบัญชี แบบผู้สร้างรายการ เจ้าของบัญชีต้องเป็นผู้สร้างรายการ Maker หรือผู้อนุมัติรายการ Approver อย่างน้อยหนึ่งบทบาท หรือเป็นทั้งสองบทบาท ลูกค้าบัญชีร่วมกำหนดได้รูปแบบเดียว คือ เจ้าของบัญชีต้องเป็น Maker หรือ Approver กำหนดวงเงินการทำรายการ ห้าหมื่น บาทต่อวัน ใบคำขอสมัคร หรือเปลี่ยนแปลงบริการกรุงไทย Business เวอร์ชันเดิมที่อยู่ระหว่างดำเนินการ สามารถใช้ได้ถึง สิบห้า กันยานี้เท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue ห้าเจ็ดเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด August สองพันยี่สิบห้า
ขั้นตอนปฏิบัติงานเมื่อลูกค้ายื่นขอสินเชื่อ เอส เอส เอ็ม อี หก ผลิตภัณฑ์ เมื่อลูกค้าขอสินเชื่อ เอส เอส เอ็ม อี ต้องกรอกฟอร์ม Sustainable Loan เลือกชีต Social Loan
ที่ checklist ข้อ หนึ่งถึงห้า เลือกใช่ทุกข้อ เลือกหมวด Sustainable Finance และ Sub Sustainable Finance ตามที่กำหนด
ลงนามสาขาสำนักงานเขต ระบุรหัส Market Code และ Sustainable Label Code ใน memo และใส่รายละเอียดประกอบการพิจารณา รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue ห้าแปดศูนย์ วันที่ ยี่สิบเก้า August สองพันยี่สิบห้า